สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแปลงสูตรคณิตศาสตร์ให้กลายเป็นฟังก์ชันนะครับ ด้วยการใช้ m-file นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ตอนแรกก็สร้างฟังก์ชันนะครับ ขึ้นมานะครับ ตัวแปรนะครับ เท่ากับนะครับ ฟังก์ชันนะครับ ชื่อฟังก์ชันของเรานะครับ ผมจะใส่เป็น f แล้วก็ค่าที่จะรับเข้ามานะครับ ก็ให้เป็นค่า x นะครับ ต่อไปนะครับ ใส่ตัวแปรนะครับ ตามสูตรนะครับ เขาบอกว่า x คูณ กับ exponential นะครับ แล้วก็ ลบด้วย sin ของ x นะครับ แล้วก็หารด้วย 1 บวก x ยกกำลัง 2 นะครับ เท่านี้เราก็จะได้สูตรการคำนวณมาแล้วนะครับ เราก็กด save นะครับ แล้วเราจะมาเรียกใช้ฟังก์ชันดูนะครับ โดยการพิมพ์ชื่อฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ใส่ input ที่เราจะส่งเข้าไปทำงานในสูตรของเรานะครับ ก็กด enter ครับ ก็จะได้ค่าออกมาแล้วนะครับ เหตุผลที่เราใส่จุดหน้าเครื่องหมายนะครับ เพื่อให้ฟังก์ชันของเรานะครับ สามารถคำนวณค่าที่เป็นเวกเตอร์หรือเมทริกซ์ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เราจะสร้างค่าเวกเตอร์ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราไปเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะสามารถคำนวณได้ แต่ถ้าเราเอาจุดออกแล้วครับ เรากด save แล้วเรามาเรียกใช้งานฟังก์ชันนะครับ จะเห็นว่าไม่สามารถคำนวณได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ